โอเค Guten Morgen
Guten Morgen.
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะลุ้นปฏิทินคริสต์มาสกันเช่นเคยเนาะ วันนี้ day เท่าไหร่ครับ
Neun.
Nine day เก้านะครับ
Mhm.
โอเค ลุ้นของมาม่าก่อนเช่นเคย ของตัวเองนี่อยากลุ้นที่หลัง <laughs> อยากลุ้นของมาม่าก่อน มาดูกันว่าวันนี้มาม่าจะได้อะไรนะคะ อุ้ยมีกล่อง
Oh,
สองชั้นด้วย
this open. You want to open again or what?
มีสองซ้อน เลย อือฮึ
Oh my god.
โอ้ my god ได้อะไรนอ
But you can then we can put more this on or what?
ได้อะไร นอ อือฮึเปิดก่อนแล้วก็เอากล่องไปทิ้งขยะก็ได้ แต่ว่าเก็บไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์หืม
Oh.
คืออะไรลูก โอ้สวยจัง เนาะสีทาเล็บนี่
Yeah.
เนาะ
I think we need this for here, Mama.
เนี่ย สีทาเล็บสีเคลือบเล็บนี่สวยจังเลย
We think, yeah, but we think we need this, Mama, for here, side back.
อ่าฮะ โอเค
Mama, schau, was hat die Mama gekriegt, Papa?
Boah, was ist das, Mama?
Lies,
<laughs>
äh, lies mal da bei zwei.
Muss ich da lesen einmal?
Na,
เอาให้ป๊าป๊าอ่านเออ
weil da
Oh,
ให้ป๊าป๊าอ่านดู
oh,
ได้อะไร
oh.
อ่ะ เก็บ
Magic Finish, Mama.
เก็บเข้าที่เดิม
Magic Finish.
อือหือ
Gibst du die große Box wieder? Gibst du mir die
Instant Dry Drops. You put it on and then it's drying.
โอเค ต่อไปรุ่นของหนูลูก อือหือ
Oh my god, it's a Kanona.
โอเค
This is Kanona.
อ่าฮะ เสร็จแล้วก็มาต่อทีนี้ ต่อได้เลย
But this is a Kanona. This is Kanona.
Kanone.
Yeah.
เอาโอเค หนูจะทำอะไรบอกคุณผู้ชมก่อน
ไข่เจียว
ไข่เจียว
Yeah, but this kind right here or here?
เอาใส่นี่ ใส่อือฮึไข่เจียวใส่แฮมให้
This here.
อือฮึซ่อนไหม คือเป็นตาหักดีแท้คือบ่เอาซ่อนใหญ่ๆให้หนู <laughs> โอเค อ่า good super โอเค แล้วก็กี่ฟองวันนี้จะใส่ไข่กี่ฟองหืมใส่ไข่สองฟองนะคะ กินคนเดียวใส่สองฟองเลยนะนี่ โอเค เดี๋ยวมาม่าจะบอกตอกไข่เสร็จแล้ว ตรงนี้หนูจะเอาไปตรงไหน เอาไปทิ้งที่ไหน
Ähm, ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ โอเค จัดไป วันนี้เป็นหน้าที่ของเขาทำแล้วก็ต้องเก็บนะคะ <laughs> โอเคไหม
Ja.
โอเค good boy โอเค
One full spoon.
อย่าใส่เยอะ โอ้ยตายละ ใส่นิดเดียว นิดกว่านั้น
Diese.
เออ นั่นแหละ แค่นั้น เออ ผงปรุงรส พอแล้ว เกนุก โอเค คน อือหือ คนให้เข้ากัน เบาๆนะ อย่าหกนะ นี่แหละตีเข้าไปให้เข้ากันลูก อือฮึนั่นละเก่งมากครับ เอาเข้ากันดียัง
Ja.
โอเคถัดไปก็เอา เอาเนยไปใส่กระทะ
Yeah, that one.
อ้าวยังไม่ใส่เนยเลยเปิดไฟก่อน อือฮึ เปิดไฟก่อน อันแรกอือฮึนั่นแหละแล้วก็ใส่พุตตา พุตตาพุตตาอยู่ไหน
Wait, what the?
โอเคตักพุตตาใส่กระทะ
What is it?
ทำยังไงคะ โอ้พอแล้วไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ครึ่งหนึ่งพออือฮึ แค่นั้นแหละ ยกขึ้นยกขึ้นไปวางที่บนกระทะ ยกกระป๋องไปด้วย เขี่ยลงเลยเออเขี่ยลงกระทะได้เลยนั่นแหละพอแล้ว อือฮึแค่นั้นพอ โอเครอให้เนยละลายก่อนเราค่อยใส่ไข่ลงไป โอเคกระทะร้อนแล้วเนยละลายแล้วเทลงไปเลย อือหือ นั่นแหละลูกอือหือเทให้หมดโอเค อ้าวโอเคแล้วรอให้ไข่ร้อนก่อนโอ้น่ากินจังเลยเหลืองน่ากินจังเลย
Yeah, did like here now what?
อย่าเพิ่งรอก่อนลูกไข่ยังไม่แข็งให้ไข่แข็งตัวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะเละ ใกล้ยัง
Yeah.
หอมจังเลย หอม ไหม
Why smell like yeah, but why smell like this?
เดี๋ยวมาม่าพลิกกลับให้มาเดี๋ยวมันจะเละ
Boop boop. Da ba da da do.
ว้า ว
Da ba da da do.
มาดูไข่เจียวหนูน่ากินมากลูก
Ooh.
ว้าวว้าวว้า ว
Wow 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 wow.
โอ้สุดยอดเลยไข่เจียวหนูน่ากินมาก หิวยังข้าวหิวข้าวยังหิวแรงไหม
Yeah. Yeah.
หิวมากไหม
Eh?
ยายายา โอเคระวังกระทะร้อนลูก โอเคน่าจะสุกได้ที่แล้วล่ะมาเอาใส่ถ้วยกัน เอาหอมๆมาใส่ด้วยลูก ว้าวหอมเจียวหนูอยู่ไหนคะ อือหือเนี่ยโรยโรยตรงนี้ อือหือ โอเค เสร็จแล้วไปกินข้าวทีนี้ อ้าวโอเคลงมือ กินได้เลย อ้าวแล้วทำไมหนูไม่ใช้ช้อนล่ะลูก
I need it.
ไข่เจียวนะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นต้มยำไก่นะ เราก็ใส่เห็ดให้เพิ่นเห็ดที่เพิ่นซื้อมาเมื่อวานนะคะ
I do like you know here.
แซ่บหลาย ซดต้มยำด้วยซดซุปด้วยร้อนๆอือฮึ อือหืออุ่นแซ่บ
อือฮึ
โอเค กินให้หมด เดี๋ยวมามาไปทำธุระอย่างอื่นก่อนนะ
โอเค
โอเค วันนี้ไม่มีแดดเลยนี่
อือฮึ
หิมะจะตกอีกแล้วนะ ไปถามป๊าป๊า จะ
Soup not hot. Soup.
ซุปมันเย็นแล้วเหรอ เดี๋ยวมาม่า warm ให้ กินไข่เจียวเยอะๆ ระวังร้อนนะลูก เป่าด้วยเวลาซด หาเห็ดติ ระวัง มีอีกอยู่สองแพ็คเดี๋ยวมาม่าทำให้ใหม่ ทำต้มยำเหมือนเดิมเหรอวะหรือว่าทำยังไง เฮ็ดต้มยำเห็ดคือเก่าบ่หรือว่าไง หรือใส่มาม่า ต้มใส่มาม่าก็อร่อยเนาะ
อือฮึ
โอเค แต่ว่ากินเมนูนี้ให้หมดก่อน เออ ต้มใส่มาม่าก็น่าอร่อย สองมือดิลูกสองมือ เดี๋ยวระวังหก ตอนนี้วุ่นวายกับช้อนมาก <laughs> ไม่รู้จะใช้อันไหนช้อนส้อมมีด เออ ต้องหัดให้เพิ่นใส่ช้อนกับส้อมนะคะ น้ำมูกไหลมือมือเช้านี่ป๊าป๊าให้พ่นยาแล้วใช่ไหม อือฮึ มื้อนี้ก็คือจะอยู่บ้านกันค่ะพี่น้องบ่ได้มีโปรแกรมว่าจะออกไปไสนะคะ หลังจากที่จัดการอาหารเช้าของน้องอเล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่จ๋าก็มีเวลาที่จะมาจัดตกแต่งบ้านนะคะ ก็คือแบบอันนี้คือแม่จ๋าเฮ็ดไปแล้วล่ะ แต่ว่าอ่านั่งมองไปมองมาก็คือแบบเอามารื้อใหม่เฮ็ดใหม่นู่นนี่นั่นไป แต่ว่าบ่มีไอเดียดอก แต่คิดว่ามันยังไม่ใช่นะคะ ก็เลยลองเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้องก็เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าจะตกแต่งออกมาได้แบบไหนค่ะ เอาทำใส่ไอเดียหนูลงไปสิ <laughs> มาม่าก็ไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไงเนี่ย เออ ตอนซื้อมาก็บ่ฮู้หรอกว่าสิเป็นจั่งไหนคือเป็นเส้นไขเส้นมันแบบนี้นะคะ เออ เอาเฮ็ดไป เอาเฮ็ดไป เบิ่งบัดนี้
Go like this or not?
ก็บ่ฮู้คือกันละเฮ็ดไป จักจะได้ยังไง เดี๋ยวมันจะพันกันยุ่งเหยิง เอาทำดีๆ <laughs> โอ้ยมันจะออกมาได้เป็นยังไงนี่หนู
I cannot.
เออ ทำไมมันเป็นเส้นใครเส้นมันอย่างนี้น่ะ เออ แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวมันจะกระจายหล่นเต็มพื้นแล้วน่ะ
I can.
ทำดีๆ ตอนแรกแม่จ๋าก็คิดว่าจะเอาอ่าเส้นสีเงินเนี่ยมาพันพันรอบกิ่งไม้ของเฮานะคะ โดยที่บ่จะตกแต่งอย่างอื่นก็คือเอามาพันเรียวๆ แต่ว่าพันแล้วคือแบบเขาอยู่แน่บ่อยู่แน่ ดังนั้นคือเวลาเฮาย้ายหรือว่าเฮ็ดนู่นนี่นั่นคือเหมือนเขาจะหลุดลุ่ยแล้วเขาจะหล่นตามพื้นมันก็จะยากตามเก็บตามกวาดค่ะพี่น้อง แม่จ๋าก็เลยมีไอเดียว่าโอเคเอากาวมาทาตามกิ่งไม้แล้วก็เอาอ่าเชือกสีเงินเนี่ยมาพันพันรอบนะคะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะลองเอาไฟนะคะ มาติดตั้งกะประมาณนี้ค่ะพี่น้องนี่ก็คิดว่าจะแบบน่าจะได้ไอเดียนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูตอนค่ำๆเวลาเราเปิดไฟจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องว่าจะเป็นยังไงนะคะ คือเมื่อกี้เสียงแซวๆก็คือดังมาจากในครัวเนื่องจากว่าพ่อบ้านนะคะน้องอเล็กกับป๊าป๊าเพิ่นพากันเฮ็ดสปาเกตตี้นะคะแม่จ๋าก็ยุ่งๆกับการจัดตกแต่งบ้านโน่นนี่นั่นนะเพิ่นก็เลยบ่กวน เพิ่นพากันเฮ็ดอันซอยกันเฮ็ดสปาเกตตี้ค่ะพี่น้องเฮ็ดแล้วยกมาให้แม่จ๋ากินเนาะเออเดี๋ยวแม่จ๋าจะหยุดงานไว้ก่อนเดี๋ยวยกสปาเกตตี้ไปกินกับสองหนุ่มอยู่ในครัวก่อนค่ะพี่น้อง หลังจากอิ่มเรียบร้อยแล้วแม่จ๋าก็จะมาจัดตกแต่งบ้านนะคะ ในส่วนที่เป็นซุ้มประตูตรงนี้เนาะซึ่งปีที่แล้วเราก็จะจัดเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะเฮ็ดแบบคนละสไตล์นะอันนี้คือแบบเมื่อกี้ไปรษณีย์เพิ่นมาส่งที่แม่จ๋าบอกว่ามื้อนี้เขาเจ้าจะมาส่งอ่าที่พ่อบ้านเพิ่นออเดอร์ให้เนาะแม่จ๋าจะเอามาเฮ็ดน้ำปลาร้าเจค่ะพี่น้อง แต่ว่าคิดว่ามื้อนี้บ่น่าจะมีเวลาเฮ็ดดอกเดี๋ยวมื้ออื่นแม่จ๋าจะเฮ็ดนะคะมื้อนี้ขอตกแต่งบ้านไปก่อนเนาะกะนี่ค่ะ ตกแต่งแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้พี่จ๋าเพิ่นโทรมาบ่แม่นพี่จ๋าโทรมาดอก คือเพิ่นให้แม่เพิ่นโทรมาเหมือนเพิ่นจะงอนหมวดเฮาค่ะพี่น้อง คือแบบตอนวันเกิดของน้องอเล็กเนาะย่าก็นัดพี่จ๋าว่าให้มางานวันเกิดน้อง แล้วทีนี้พ่อเพิ่นก็แบบนัดให้มาวันเกิดน้อง พอถึงมื้อแล้วคือแบบบ่มีไผไปรับเพิ่น เอาจริงๆคือมื้อนั้นหิมะตกหนักแล้วเพิ่นก็คือแบบเลิกงานดึกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่าเพิ่นก็แบบเหมือนน้อยใจ เพราะว่าเพิ่นซื้อของขวัญไว้ให้แล้วนะคะ แต่ว่าบ่มีคนไปรับเพิ่นมางานวันเกิดน้องเพิ่นนอย แต่ว่าเพิ่นบ่โทรมาเองค่ะพี่น้อง สองสามวันผ่านไปเพิ่นให้แม่เพิ่นโทรมาค่ะพี่น้องมื้อเช้านี้แล้วทีนี้พ่อเพิ่นก็อธิบายเหตุผลให้ฟังเนาะว่าเหตุผลเป็นเพราะหยังที่บ่ได้รับเพิ่นมาในงานวันเกิดของน้องนะคะ เพิ่นก็เข้าใจแล้วก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอ่าช่วงคริสต์มาสจั่งมาจั่งเจอกันก็ได้ของขวัญวันเกิดที่ซื้อไว้ให้น้องก็เดี๋ยวอ่าวันคริสต์มาสมาก็จั่งมาเจอกันเอาให้กันก็ได้นู่นนี่นั่นอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วก็เลยชวนเพิ่นมาช่วงคริสต์มาสนำปีใหม่นำมา enjoy มาอ่าอิหยังกับพวกเราอยู่อยู่บ้านนี้ก็ได้อิหยังประมาณนี้เนาะถ้าเพิ่นบ่ได้ไปไสอิหยังประมาณนั้นนะคะ และตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้ญาติโทรมาค่ะพี่น้องน้องสาวน้องเขยป๊าป๊าเพิ่นจะมาแล้วก็ย่ามาค่ะพี่น้อง ก็คือแบบเมื่อวานเนี่ยว่าจะไปหลังจากที่ไปซื้อของจากฝั่งเยอรมนีมาแล้วเราก็บ่ได้ไปพักผ่อนอยู่บ้านแล้วมื้อนี้ก็แม่จ๋าก็ยากแต่แต่งบ้านนู่นนี่นั่นสรุปแล้วเพิ่นพากันมาค่ะพี่น้องเนี่ยตอนที่แม่จ๋าเฮ็ดคลิปอยู่ตอนนี้คือว่าหมวดเพิ่นมาแล้วค่ะก็เลยมาเห็นเปิดไฟเห็นเปิดหยังคือแบบทุกคนก็มักแล้วก็ตื่นเต้นกันมากค่ะพี่น้องแม่จ๋าก็เลยเนี่ยแหละก็ถือโอกาสได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะประมาณนี้ค่ะคร่าวๆนะคะก็เดี๋ยวต้นคริสต์มาสเดี๋ยวใกล้ๆมื้อเราจั่งจะได้ตั้งนะคะช่วงนี้ก็ตกแต่งบ้านในโซนอื่นไปก่อนค่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตต้อนรับแขกก่อนค่ะจั่งใดเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Ja, aber da.